นะฮะวันนี้มีลูกค้า เอาเกียร์มาตีเทิร์น ตัวนี้ก็เป็นตัว Rocky 5 เกียร์นะฮะเสื้อลาย ปลายเกียร์คอนนิดนึง หลุดประกอบนอกวะ
ขึ้นบ้านนอกครับ
แต่น็อตนี่เป็นน็อตตัวนี้น็อตตาบเกลียวมาแล้ว ตัวนี้ เป็นน็อตไม่ใช่น็อตเดิมนี่น็อตเดิมมันจะเป็นตัวนี้
เป็นแท็กซี่เนาะ
คือเกียร์5เกียร์ไปใส่6สูบมันกั้นใส่เกียร์5วิ่งไม่สุด
แม่น
เปลืองน้ำมันแต่แรงนะแรงสุดยอด
ยืนบ่ห่วงแล้ว
แต่ตอนนี้เราจะถอดเกียร์ฝากออกมานะฮะถอดเกียร์ฝากมาใส่ กับ
อืมแสงเหลือง
ใส่กับของเรานะฮะ ว่าจะได้กันไหม โอ้ยอยนี่ของแท้เลยนี่ ยอยใหญ่เลยนี่ ยิงลมด้วยนี่ เกียร์ฝากยิงลม14 17เอา14เอาไปเก็บแล้วติบ้าง ฮะ
คุณบ่ดี
เฮ้ย ลูกค้ามาตีเทิร์นนะครับตัวนี้เกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ลูกค้าว่ามัน วิ่งไม่สุด เปลืองน้ำมัน นี่ฮะมาเปลี่ยนกับตัวนี้เดี๋ยวมาดูพามาดูตัว เกียร์ที่ ลูกค้าจะเปลี่ยนนะฮะนี่เป็นตัวนี้ฮะ เป็นตัว6เกียร์ นี่ตัวนี้ นะนี่ ตัวนี้เป็น เกียร์คันที่ นั่นน่ะหลังคามันนะครับ คันมาจากชัยภูมิรถโบราณนะครับเครื่อง 6BG เสื้อส้มนะลูกค้ามาเอาไปแล้วนะฮะอยู่ที่ ลพบุรีนะฮะลูกค้ามาเอา นะฮะนี่ ย้อนแสงนิดนึง158 6เกียร์ โอ้แน่นปี้เลยครับ แน่น ตัวนี้แน่นแน่นดีกว่าตัวนั้นเยอะเลยตัวนี้มีคลัตช์ลมให้นะฮะ คลัตช์ลม แต่ลูกค้าต้องไปแปลงตัวนี้นะฮะ คือรถ เมืองไทยเนี่ยไม่เหมือนกันสักคันเลย รถ ประกอบรถอะไรเนี่ยแล้วแต่ตำแหน่งของเขาจะใส่มาพวกนี้ นะเบรกมือยังมี ไมค์ยังมี แต่ขาดละ เนี่ยแถมยอยไปให้ด้วย เดี๋ยวถอดเอาเกียร์ฝากออกมาใส่ กัน JCB สวยจริงๆนะ ตัวนี้ เกียร์ ถ้ามันเยิ้มเกียร์น้ำมันเกียร์นะน้ำยามาวินก็ล้างไม่ออกนะครับ พวกนี้นี่มันจะเยิ้มมาเนี่ย มันจะล้างไม่ออกพวกนี้ มันเป็นยางมะตอยเลยแต่ตัวนี้เกียร์ยังไม่เยิ้มเลย เดี๋ยวถอด เดี๋ยวถอดเดี๋ยวฝากก่อน รถดำ ตัวนี้ต้องไปตัด แปลงก็ไปตัด ย่อย ตัดเพลากลางให้มันสั้นลง แล้วก็ แต่งขั้นเกียร์แต่ตำแหน่งขั้นเกียร์พวกนี้มันอยู่อันเดียวกันละพวกนี้อยู่ใกล้กัน บ่ได้สายเกียร์บ่ได้เปลี่ยน เปิดดูครับ เชื่อ ไปถอดตัวนั้นเลยแบบนี้ เป็นเฟืองเฉียง ตัวเนี้ยถ้ามันใส่กันมันเฉียงได้แหละครับแต่ถ้ามันครบเขาใส่ไปแล้วมันน็อตมันขันบ่จำมั้งสิ มันชนก่อนนะ มันจะหอน ถ้าเกียร์หอนปุ๊บนี่เขา ตัดโปรเกนหนาๆใส่เด้อ นี่โปรเกน ห้องโปรเกนใส่ถ้ามันครบแห้งอ่ะ มันจะมีครบแห้งครบบ่แห้งนะ ตัวนี้จะเป็นเฟืองเดี่ยวนะ นี่อันนี้จะเป็นสองเฟืองบางคนว่าเห็นเปิดเห็นสองเฟืองว่าเฟืองเดียวไม่ได้นะ เนี่ย ล็อกค่าเกียร์ เฟืองเกียร์ครับ 5 เกียร์อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดดูของเรานะฮะแต่เกียร์ของผมมันรับประกันอยู่แล้วนะฮะถ้าซื้อลูกค้าซื้อไป นะมันมีราคารับประกันกับไม่รับประกันนะครับ ถ้ารับประกันไม่รับประกันเนี่ยก็คือยกขึ้นรถเลย นะฮะแต่ราคาก็จะถูกกว่ารับประกันนะฮะรับประกันของเรารับประกันแบบไหนไม่ได้ซ่อมนะครับเป็นแบบว่า อะไรล่ะ ถ้ามันพังก็ไม่มีเปลี่ยนให้ก็ คืนเงินนะฮะคืนเงิน นะ ตอนนี้ก็จะมาเอาเกียร์ตัวนี้ไปใส่ ยกออกข้างนอก
ยกของผมนะ
เกียร์ตัวนี้มันไม่น่ามีปัญหารถไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ นะฮะเกียร์สวยไปแล้วนะฮะเกียร์ คันที่ คนถามหา นะ คนมาถามหา เยอะอยู่เกียร์ Rocky ก็มีอยู่นะฮะขายลูกนี้ก็มีอยู่แต่มันไม่ค่อยสวยตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวย นะฮะ เฟืองนี่สวยแต่ฝากับท้ายไม่สวยแล้วก็จะมี5เกียร์ อีกตัวหนึ่งของผมตัวนี้มันเป็น ฝาเซฟ2ชั้นนะตัวนี้เป็นฝาหล่อเหล็กหล่อ ตัวนี้ต้องได้ไปเปลี่ยนนะเพราะว่ามันเป็นรถบัสเป็นเครื่องท้ายนะฮะต้องไปเปลี่ยนฝาข้างบนเพราะว่ามันคันจะไปแปลงไปยากหน่อยตัวนี้เพราะมันออกมาท้ายอย่างนี้นะครับมันต้องออกไปข้างหน้าอย่างนี้มันต้องแปลงยากหน่อย ตัวนี้เอา ก็เดี๋ยวไม่มีปัญหาอะไรครับตัวนี้ก็บอกแล้วนะครับใครหาเกียร์5เกียร์อยู่ก็ลองมาดูนะครับ สำหรับเกียร์ Rocky 175